ครับ สวัสดีครับ ดูดีมีสาระกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกคลิปหนึ่งครับผม วันนี้ครับมาที่นะครับป่าโมกอำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองครับ มาตรงนี้ครับโอ้ครับ ลานอิสรภาพ109เป็นอนุสรณ์สถานครับ ที่ทำเพื่อ สมเด็จพระนเรศวรครับนี่ข้างหลังนี่ครับ อะไรครับรู้ไหมครับใหญ่ๆครับนี่พระบาทครับพระบาทครับ ที่จะจัดสร้างให้ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับโอ้ครับยิ่งใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในครับว่าในอนุสรณ์สถานแห่งนี้มีอะไรน่าชมน่า สนใจไหมครับแต่ เดินดูแล้วครับน่าสนใจ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในครับว่า มีอะไรมั่งครับ ไปครับไป
ครับ มาง่ายๆครับ ลานอิสรภาพ109สำหรับท่านที่ไม่เคยมาก็ มาตามถนนสายเอเชียครับเส้น32แล้วก็มา เลี้ยวเข้าตรง พุทธอุทยานหลวงปู่ทวดครับผม เข้ามาข้างในก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นอุทยานสวรรค์ อ่างทองหนองเจ็ดเส้นครับของอ่างทอง ก็จะถึง ลานอิสรภาพ109ครับโอ้ครับ มาง่ายครับ ถ้ามากับถนนสายเอเชีย สวยงามจริงครับโอ้ดูสิครับ เห็นแล้วขนลุกเลยครับโอ้ดูครับโอ้ คนก็ทยอยมาครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจครับผมดูครับสวยสดงดงามจริงๆโอ้ผมเป็นคนมาครั้งแรกผมก็ขนลุกเลยครับโอ้ โอ้สาธุครับโอ้สาธุสาธุ โอ้ มาเที่ยวมาชมกันนะครับนี่ครับ แต่ก่อนก็มี รูปหล่อสำริดองค์เดียวครับนี่จัดสร้างเพิ่มอีก2พระองค์ครับผมโอ้เป็นอริยบทต่างๆครับผมเห็นแล้วขนลุกเลยครับโอ้ อยากมาเที่ยวนะครับใกล้ๆครับไม่ห่างถ้าคนอยู่ในกรุงเทพก็ไม่ไกลครับอยุธยาอ่างทองแค่นี้ครับมาถนนสายเอเชียแป๊บเดียวถึงครับขับรถปี๊ดเดียวเส้นตรงมาเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็น รองพระบาทครับที่จะจัดสร้างให้พระองค์ครับนี่ครับ อันใหญ่มากเลยครับโอ้ครับเนี่ยนี่ครับขาดปัจจุปัจจัยครับช่วยกันออกครับเพื่อจัดสร้างถวายพระองค์ท่านโอ้ครับนี่ครับข้างหลังกำลังก่อสร้างครับ ครับโอ้ สร้างเสร็จแล้ว3พระองค์ครับอริยบทต่างๆโอ้ เห็นแล้วขนลุกนะครับผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนี่ โอ้โหอ่างทองนี่ไม่ไกลครับอ่างทองอยุธยาใกล้ๆกันครับกรุงเทพอ่างทองอยุธยาใกล้ๆกันครับผม ครับขับรถมาแป๊บเดียวนั่งรถมาก็ได้ครับรถสาธารณะรถตู้ก็ถึงครับผมเพราะว่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวติดถนนครับผมโอ้ สวยสดงดงามครับผม เราก็จะมาเวลาคนมาก็มาที่พุทธอุทยานหลวงปู่ทวดแล้วก็แวะเข้ามาข้างในนี้ครับ กราบหลวงปู่ทวดเสร็จก็มา ไหว้ องค์พระ นเรศวรมหาราชต่อครับเพื่อเป็นสิริมงคลมาร่วมทำบุญมาช่วยกันออกเงินทำบุญก่อสร้างเพื่อเป็นอนุสาวรีย์แด่พระองค์ท่านครับผมโอ้ครับ เห็นแล้วขนลุกครับโอ้สวยสดงดงามบ้านเรา ทำอะไรให้ดูสวยงามงดงามน่าเลื่อมใสจริงๆครับโอ้ครับ มานะครับมาเที่ยวกันครับ คนก็มาเรื่อยๆครับผม อากาศฟ้ากำลังพอดีครับผม เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวเย็นสบายครับผมดูครับ องค์ใหญ่นะครับองค์สูงมากเลยโอ้ มานะครับลานอิสรภาพ109ครับผม นี่ครับเดินมาเที่ยวมาชมครับ มีน้ำให้ซื้อให้ขายให้กินครับผมมีข้าวให้กินครับผม มีที่ให้ทำบุญ มีดอกไม้ให้บูชาครับผม เราก็มาร่วมทำบุญถือว่าเป็นการทำบุญเป็นการทนุบำรุง สิ่งที่ มีคุณค่าต่อจิตใจของคนไทยเราครับผมโอ้ ดูนะครับโอ้ สะอ่อนครับผมครับ มาทางเดียวกับอุทยานครับอุทยานสวรรค์อ่างทองครับ น้องเจ็ดเส้นครับผม เราก็มาเที่ยวลานอิสรภาพแล้วเราก็ไปเที่ยวได้2ที่เลยครับโอ้ถือว่าโซนนี้มีที่ท่องเที่ยวเยอะมากครับมหาราชกับป่าโมกครับติดกันครับเป็นอำเภอที่ติดกันเขตที่ติดกันบางทีเราก็มองว่าเป็นอ่างทองหรือว่าอยุธยาแต่ว่าติดกันครับ 2-3 โลติดกันครับ คนก็มาทำบุญครับโอ้สาธุ บางคนก็มาขอพรครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัว ใครได้สมพรก็กลับมาครับผมโอ้ครับนี่ครับคนก็มาไหว้เพื่อเป็น สิริมงคลกับตัวเองครับผมสาธุโอ้ครับโอ้ขนลุกครับมองนี่ครับ โอ้โห เนี่ย บริเวณในรอบครับนี่ครับนี่มีรูปหล่อควายครับมาโอ้เป็นสวนครับเป็นสวนทำเป็นอุทยานครับผมนี่ครับมีรูปหล่อควายครับตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปยืนเทียบด้วยเลยครับตัวใหญ่มากครับอ้าวนู่นโอ้อะไรครับโอ้ครับนู่นมองแต่ไกลครับอะไรครับโอ้ นี่เลยครับนี่ โอ้ รูปท่าเนี่ยรู้เลยคือใครครับนั่นครับโอ้ข้างบนลูกอุลตร้าแมนครับโอ้อันนี้ข้างๆก็เป็นรูปรอครับทหารสมัยโบราณครับนี่นักรบโบราณครับโอ้ นู่นครับโอ้ ขลังมากครับโอ้ขนลุกครับยืนเข้ามาใกล้ขนลุกเลยครับนั่นคนอุลตร้าแมนครับโอ้โห สมัยเด็กๆใครจำได้ครับมีจำทุกวันนี้ครับอุลตร้าแมนครับเหยียบอยู่บนลูกโลกโอ้เท่นะครับโอ้ครับ บริเวณรอบก็ร่มรื่นนะครับมีร้านกาแฟ ครับให้กินมีน้ำเย็นให้กินให้ซื้อกินครับผม ไม่ต้องอดครับสถานที่ร่มรื่นดีครับร่มรื่นครับ นู่นครับโอ้โอ้มองไกลขนลุกครับเนี่ยโอ้ รูปหล่อนี่ทำได้เหมือนครับนะครับ พาครอบครัวมาเที่ยวครับผ่อนหย่อนใจครับโอ้นนครับ มีน้ำบารมเย็นกินด้วยโอ้ครับหมูครับ นะครับไม่ใช่นะครับรูปหล่อสัตว์ไม่ใช่เล็กนะครับโอ้โหดูครับดูคนที่ยืนถ่ายเนี่ยโอ้โหดูครับโอ้ เหงียนคอถ่ายครับเนี่ยเอ้านี่ครับโอ้โหนี่ควายครับควายก็หล่อเหมือนกันครับโอ้โหตัวใหญ่นะครับไม่ใช่ตัวเล็กนะครับนี่ตัวใหญ่มากใครไม่เคยเห็นครับ โอ้โห ทึ่งครับโอ้สวยสดนี่ครับโอ้ รูปหล่อนะครับ โอ้สัตว์นี่มันก็ดีครับ โอ้โหสวยงามครับโอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะครับผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย โอ้โหสวยงามจริงโอ้ ทำได้สวยมากเลยครับ เป็นการหล่อ ที่สวยงามมากครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ ฝั่งนู้นกำลังจัดสร้างครับเป็นอาคารครับผม จากเงินที่ท่านมาร่วมทำบุญนะครับเขาจัดสร้างไปเลยครับเป็นอุทยานเพื่อ ให้ เป็นอุทยานของสมเด็จพระนเรศวรครับผมโอ้ครับนี่ครับสวยสดงดงามจริงโอ้ นั่นครับ สวยงามจริงๆโอ้น่าชื่นใจครับ อยู่ไม่ไกลจากผมมาผมก็มาได้ครับโอ้แต่คนที่ไกลก็ไม่ถือว่าไกลนะครับย่าอ่างทองแค่นี้ครับผมโอ้นี่มีควายนอนข้างสระน้ำอ้าวนั่นอะไรครับโอ้โห โอ้ อย่างนั้นก็มีโอ้น่ารักอีกแบบครับ นี่เป็นควายนอนก็ข้างๆเลยครับโอ้เป็นหมาครับโอ้ หมานอนสามอิริยาบถเลยครับสามตัวเลยโอ้นอนเฝ้าควายครับควายหรือหมาเฝ้ากันไม่รู้นะครับโอ้ครับโอ้น่ารักจริงๆครับโอ้มาเที่ยวนะครับมาเที่ยวนะครับโอ้ โอ้สวยสดงามร่มรื่นดีจริงครับ ข้างๆกันครับก่อนทางเข้าลานอิสรภาพเราก็จะได้เจอกับนี่ครับ พระพิฆเนศครับ โอ้ทางเข้าโอ้สวยสดงดงามจริงสวยสดงดงามจริง ครับโน่นครับโอ้ พระพิฆเนศคนก็มาขอพรมาขอ กราบไหว้ครับเพื่อเป็นสิริมงคลครับ หรือว่าเรามา ที่ลานอิสรภาพเราก็ได้ ไหว้พระพิฆเนศแล้วไหว้สมเด็จพระนเรศวรครับ ครับได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับเพราะเป็น ตรงนี้เป็นสวนอุทยานใหญ่เลยครับพักผ่อนหย่อนใจพาครอบครัวมาเที่ยวครับโอ้สาธุ ขอให้ปังๆลูกปังๆนะ สาธุ โอ้ครับน่าเลื่อมใสครับ โอ้โหนี่ครับ คนก็ค่อยๆทยอยมาครับ สวยงามจริงๆครับ โอ้น่าเลื่อมใสครับ พระพิฆเนศครับผม สาธุโอ้ สวยสดงดงามครับโอ้ ทางเข้าก่อนถึงอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรครับ ก็จะเป็น พระพิฆเนศครับผมนี่ครับคนมาทำบุญครับ ขอพรครับ เลื่อมใสสวยครับ องค์สูงมากครับผมโอ้สาธุโอ้ครับขอให้ปังๆดังๆรวยๆทำอะไรก็ขอให้ปังๆดังๆรวยๆสาธุสาธุโอ้สวยงามจริงๆครับสวยงามจริง สวยงามมาก เป็นไงครับ สวยสดงดงามครับโอ้ครับ นี่ครับโอ้ ขออะไรได้ขอปังๆนะครับ สมหวังทุกอย่าง โอ้ สาธุ เป็นอีกสถานที่หนึ่งครับที่มีการ ก่อสร้างอัญเชิญพระพิฆเนศครับผม สวยสดงามครับลานอิสรภาพ 109ครับทางเข้าครับเราเข้ามาเลี้ยวซ้ายเข้ามาจะมาเจอเลยครับนี่ครับองค์พระพิฆเนศครับ นี่สูงเด่นอยู่ตรงนี้ครับผมก่อนจะเข้าถึงลานอนุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ ก็จะพบเจอกับองค์พระพิฆเนศก่อนครับ แล้วก็ ทำบุญ ขอพรก่อนครับ สวยงามจริงครับโอ้ครับ สวยงามและน่าทึ่งมากครับโอ้ ดูนี่ครับ
ว้าว เป็นไงบ้างครับ คลิปนี้ดูดีมีสาระพามาที่ลานอิสรภาพ109ป่าโมกอ่างทอง ดูดีไหมครับ มา ถ้าอยากไปเที่ยวตรงไหนไปดูตรงไหนบอกได้ครับ ดูดีมีสาระจะจัดหาให้ จะพาท่านไปดูได้ใกล้ๆตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับเป็นไงครับใครชอบบอกคอมเมนต์มานะครับ ใครชอบไปอีกก็กดถูกใจหรือกดแชร์ครับ เราจะพาท่านไปดูสถานที่ต่างๆ เที่ยวสถานที่ต่างๆให้ หรือใครอยากให้เราทำอาหารให้กินให้ดู เราจะทำให้ครับ สำหรับท่านไหนอยากให้ไปเที่ยวตรงไหน เราก็จะพาไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมดูดีมีสาระครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ดูดีมีสาระนะครับและคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับโอ้โห